โอเคนะครับผมอยู่ใน UHC RUN episode ที่สามนะ เอ้ย ที่สี่กับ WeeWin ไป เฮ้ย sugar cane มา ไม่ทำไม เอ็ม พี เอส กู drop วะ โคตร drop เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันยังเลื่อนอยู่เลยนะ
โอ้โหโคตรแหลก
มันกระตุก มันกระตุกไงแบบภาพแฟนซีแม่งเลย ปรับประชดคอมตัวเอง แฟนซีกับ fast อะไรเรื่องกันนะ
ฟาสดิ ชื่อมันก็บอกอยู่
ปรับกลับ
แต่ลองแล้ว frame rate แม่งไม่ต่างกันเลย
เออ มันก็เท่ากันอะ แล้วความสบายใจ ของแต่ละคนนะ ไอ้ epic มันเป็นอะไรวะ เวลาครับของมันของชอบกลับมา โอเค สองอันเยี่ยม ต้องการหนังสือทั้งหมด ไอ้ต้องการหนังแปดอัน
ตาย
จมน้ำตาย แม่งฆ่าตัวตาย ขี้เกียจเล่นแน่นอน
ไม่ มันอาจจะแบบคอมกากก็ได้ แล้วเกิดมาเสร็จแม่งยังค้างอยู่ข้างบนเน็ตกากอะไรเงี้ย ค้างข้างบน วับตีตาย
มึงขโมยแอปเปิลทอง ไอ้มึงขโมยแอปเปิลกู กูจะฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ทำไปเลย
มาจับมึง ดีมากไอ้หนูคืนไม้พี่ซะ
บอร์เดอร์
มาด้วยว่าไงล่ะใครแคร์ ผมมาพี่เจมาสเตอร์เกมเมอร์
ห้าร้อยพอไหมไปกับนครชัยแอร์
ไม่พอ เฮ้ยจะเหมืองเอ้ยตก อื้อหือน้องปัก ประเด็นคือ เว้ยนุ่มมีหนังยังวะ
แม่งขโมยจนไผ่ไม่มี
ใครขโมย ใครขโมยไผ่วะ
มีไผ่สองอัน
กูไม่อยู่มาเอาที่กูดิมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
แป๊บนึงไปขุดเหล็กก่อน
บ้านอยู่ในซอย เดินผ่านหมาหมาเอากระบองไล่
เดินผ่านยามยามไม่เห่าแต่มันกัด
ไม่เห่าแต่มันกัด
ไม่เห่า
สวัสดีผมมาวินเอส
วันเสาร์
ผมจีบสาวทเวเกต แก้คนประจำมาเป็นงานอดิเรก เอาลูกธนูสักหนึ่งร้อยเหมือนเดิมเผื่อไว้นะเผื่อได้เป็นเอ็กเนต่อเอกเป็นเป็นเอ็กเนอิด อีกดิไม่ใช่อิดแหม่ อิดอิดก็มาแหละ
อิส
is Jupiter is Jupiter ยินเสียงน้ำนี่ไงเสียงน้ำ โอเคครับอดไปเงี้ยเอาอุดน้ำเลยเวนกันอดผิด
ทำไมอาหารมีแต่ไก่
มึงฟาร์มยัง ฮะ
โอ้วัวหาอะไร
เฮ้ยมึงลงเหมืองยัง
ยัง
กูลงเหมืองเอามาแต่ไม่มีอาหารว่ะ
เออดีละ
ดีบ้านมึงดิ
โอ้ไดมอนด์
เฮ้ยอย่างงี้แมนมาอยู่ไหนวะฆ่ามัน กูฆ่านี่ดีกว่าปลาปลามันเรียกปลาอะไรวะ
ปลาหมึก
ปลาผัดพริกเผา มันอยู่เมืองไหนวะ
โอ้โหแกะเต็มเลย
เฮ้ยตีหมาดิวะน่าจะสนุก
เออตีหมาได้เนื้อหมา
เราบอกว่าเดินผ่านหมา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 ไม่เห่าหมากระบองไล่ไง
เออหมามันไม่เอาเราจะมองไล่อะ
เดินผ่านหมาหมาเอากระบองไล่ หมาบอกแต่กูจะไล่มึงสมชื่อเลย เฮ้ยทำไมฆ่าวัวดับหนังสามมันวะฆ่าทั้งหมดสี่ตัวมั้งหรือห้าไม่รู้หรือสามไม่รู้ ว่าน่าจะสี่นะเ
วัวแม่ง drop น้อยกว่าตัวอื่นอีก
เออวัวมันเฮ้ยโหข้างๆเราทำไมไม่มาตรงนี้ตั้งแต่แรกวะ
ฆ่าหมาไหม
มึงคิดว่ากูเจอไบโอมอะไร ที่กูบอกว่าไม่มาตั้งแต่แรกเนี่ยมึงคิดว่าไบโอมอะไร
ได้ยินเสียงซอมบี้
ไม่ใช่ไบโอมที่เสียงซอมบี้ วัวเต็มเลยแต่มันไม่ drop หนัง ไม่ drop อีกอะ drop ละโอเคนี่ drop สองอันถือว่าเยี่ยมอยู่ โอเค โอเคได้ละพอ หนังแล้วพอละตอนนี้เราได้สมุดมาแปดเล่มถือว่ากำลังดี ลงถ้ำ นี่มันใช่ถ้ำไหมเนี่ยมันบ้านบ้านใครเรียกว่าถ้ำวะ อุ้ยนี่เรียกว่าถ้ำของจริง เลวีนอิตเลียว you know
ไอ้ดวงดีกันจังวะ
เลวีน รู้จักว่าเอ็กเนทอริโออ่ะ
ไม่รู้จัก
เอ็กเนทเรียบร้อยเอ็กเนทเบิร์นทูได
เอ็กเนสคือใครเหรอ
คือพ่อมังมังไอ้ห่า โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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  เขาประชดมึงอ่ะมึงบอกว่าเอ็กเนทคือใครหรอเขาบอกว่ามึงรู้จักได้ไงเขาก็ฆ่าตัวตายกันเลย นะมึงต้องทำให้ทุกคนต้องตาย
รับไม่ได้
โอเค
I can คือใครเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่น่าจะโหดกว่ามึง
<laughs>
อ่าฮะ
ไม่ไม่เถียง
อ่าอ่าดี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 
เป็นเด็กดี
คิดว่าเกมนี้เราจะชนะไหมครับ อาจารย์วินครับ
ถามว่าชนะไหม บอกเลยว่าไม่
ไม่เลยครับ ไม่รู้
ไม่รู้
โอ้โหเนี่ยไม่รู้ player เหลือยี่สิบเอ็ดคนแล้วมันยังไม่ได้บวกเลย
เอาจริงนะ เรา เอ เอฟ เค เฉยๆก็ได้ แล้วเองส่งเองไปแทงอะ
แทงพี่มึง
ส่งเองไปบวกก็จบละ
กูอะจบชีวิตเลยแหละ เฮ้ยเจอไอ้นั่นน่ะ
ซอมบี้
หินสีฟ้า เขาเรียกว่าอะไรวะ
เออตีซอมบี้เอาเนื้อดิ
เขาเรียกว่าอะไรวะหินสีฟ้า
ลาพีส
นั่นแหละเหมือนกัน หินสีฟ้าฟ้าได้ enchant มาละ เอ็นก่อนเลยแล้วกัน ถอดเกาะเอ็นเลย
ไม่มีเพชรเลยเหรอ โนไดมอนด์
โอเค protection ไม่เห่าแต่มันกัด
เห่าแต่มันกัด
เอาไม่เอา
ทำไมเขาต้องเห่าด้วย
ไม่รู้มันไม่กัด เดี๋ยวคุณจะสมองไม่สยอง เฮ้ย
จัดฟ้าโนแบนแมนนี่วัตนี่ จัดไป
เฮ้ยกูออกเซิร์ฟก่อนได้ปะ มันจะ bug ว่ะ ใส่ของไม่ได้
เออ อี พี คิว นี่หลายรอบแล้ว
อือหือนี่จริงด้วยกูว่าแล้วใส่ของไม่ได้ ชัดเลย
วันเสาร์
จิบสาวทูเวสเกต แกล้งคนประจำมันเป็นงานอดิเรก
โอ้สอบปาร์ตี้ซอมบี้
สวัสดีครับผมเป็นคำชื่อกระชานะครับ โอ้เลวีนอีกอะเจอเลวีนอีกอะโอ้โหสองสองอันวะอันเดียวเว้ย เดินผ่านม้าม้าเอากระบองไม่
เจ๋งน้องดังนะเนี่ย
น้องกูเป็นแบบ
นี่
<laughs>
<laughs>
เป็นไงภาษานี้มึงเข้าใจเปล่า
ลึกลับมาก
ภาษานี้กูยังไม่เข้าใจเลย มึงให้นักจิตวิทยามาเขาเขาก็ไม่เข้าใจ
เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูง
ไม่น่าเลยกูไม่น่า enchant อย่างนี้เลย protect เยี่ยม
เฮ้ย เหลือสิบเอ็ดทีมโอ้โหทุกคนดิ
แม่งเลยไม่ทันบวกเลยมึงจะตายกันหมดละ
อย่าเล่นเลยไป ล็อกเอาออกเถอะ
ไม่กูจะเล่นจะเอาทุกคิว
โอเค
ทุกคิวมีค่า ถึงแม้มันจะเหลือแค่นิดเดียว แต่กูจะเก็บให้หมดเลย ไอ้แมงมุมมาประชันหน้ากันซะหน่อยอุ้ยมันตกแล้วอ้าว มันตายแล้วไม่น่าเลยแมงมุม
ไม่น่าคิดสั้นเลย
ไม่น่าเลยไม่น่ากระโดดลงไปเลยนะแมงมุม โอ้ทองเจอทองด้วยแหละ
ครับภูมินักขุดทอง
ขุด แน่นอนตุ้ย
เฮ้ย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  Enderman
โอ้โหสุดยอดเลย เพื่อนเรานี่มันโง่จริงๆเลย
Enderman
Enderman ยังจะไป
ไม่น่าตีมันเลย
ยังจะไปหาเรื่องมันอีกนะมันอยู่นิ่งๆมันก็จะไปหาเรื่องมัน
ไม่ใส่ชุดด้วย
มึงนี่มันเถื่อนจริงๆเลยนะ
โอ้ค่านี้คอมคอมค้างเลย
ดูกูลงแบบดิจิตอล
อ่า นั่นแหละภูมิ
มึงรอกูเลย
นี่คือบททดสอบเว้ย
บอกเลยว่าตอนนี้กูอะไม่ตาย
<laughs> แคสเลยว่ะ Minecraft Enderman
ค้างเลยเหรอ ไม่ครับแคสเลยเหรอ Enderman มึงยิงคอมมึงมะเนี่ย
เออเจาะคอม
Enderman มันแฮกคอมมึงแล้วไอวิน
ใช่แน่นอน
Enderman แม่งโหดว่ะ ต้องไปขอยืม skill วิชาของ Enderman มาละ
โคตรโหด
โอ้โหดัง
ยิงทีแม่ง Minecraft crash เลย
เออ
โอพีโคตร
เถื่อนจริงไง Enderman กูทองเยอะจริงรอบนี้
เนี่ยภูมิบอกแล้วมันคือบททดสอบเว้ย
มึงเข้ามามึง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 เข้ามามึงเข้ามาดูยัง
ที่เองต้องชนะ ห้องอะไรวะ
แปดสามหก แปดสามต้องยี่สิบสี่ไม่หรอมันแปดสามหกวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงมึงอะไรเนี่ย
แปดอะไรเอากันแน่เอาแน่แน่
ฮะ
แปดอะไร
แปดสามหก แต่ที่จริงมันต้องแปดสามยี่สิบสี่ไม่ใช่วะ
เออใช่
แม่งตกเลขคนทำอีพิกนะโอ้ แม่งมั่ว ตกเลข
เข้าไงวะ
กดคลิกขวาอะไรอย่างหนึ่งจำไม่ได้ เดินผ่านมาไม่เห่าแต่มันกัด
อ๋อเนี่ยได้ละ แปดสามหก
มาหรือยังไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มตั๊กแตน
ไป ไปไปหาเมืองให้
ไม่ต้องข้างหน้ากูเป็นไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่มันสีแดงๆอ่ะนี่เนี่ย
โอ้ Nether
นั่นแหละเออ
เออไม่น่ารีบตาย
เอามึงได้สเต็งแล้วนะ บอกแล้วไงหมาหมาไม่เห่าแต่มันกัด
สู้ Enderman แม่งไม่เห่าเจาะคอมกูเลย
Enderman แม่งเถื่อนจริง บอกแล้วไงไปท้า Enderman หนึ่งหนึ่ง Enderman ไม่คุ้ม Enderman มันโหดจริง
แม่งตีเข้าสี่หัวใจบ้าไปแล้ว Enderman
จากเป็นเอ็กเนสทอริโอทันทีเมื่อเห็นสิ่งนี้
ไหนไหนไหนโชว์ดิ
สมุดไอ้ห่าจะโชว์ไง ไปครับผมมันกำลังเกิดเราก็ต่อขึ้นครับ นี่ก็ step ของ
ครับสารคดีสัตว์โลกวันนี้อยู่กับดีเจภู
นี่ครับมันจะยิงเอง นี่ครับผมวิธีที่เราจะต้องลงไปเป็นวิธีนี้ครับ
ครับ นี่ เขามีทักษะเยอะครับ
เป็นวิธีที่ชาญฉลาดแต่ทำไมมันมันไม่มีเสียงไอ้นั่นเลย
นี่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 ขุดลงไปนี่ ขุดลงล่างมี diamond อยู่
ข้างล่างมีอะไรนะ
นี่เนี่ยไปทางเดิมไปทางเดิม
ทำไม
เออไปทางเดิม
รอกูก่อนนะปะล่ะ
บอกตำแหน่งให้ว่ามันมีนี่อยู่
กูขาด diamond เป็นเดียวอะ จะ full diamond ละ
เออเนี่ย ไอทางที่ขุดไปตะเกีย ถ้าเลี้ยวซ้ายไปนะ
แบบเฮ้ยมันต้องมีไอ้นั่นเกิดตอนนี้ดิไอ้นี่ไหนว่าแท่ง
นึงนะเจอ diamond มหาศาลเลย
blaze อะ blaze ต้องเกิดตอนนี้ดิที่จริงอะ หายแล้วไง มึงห้ามตายตรงนั้นเพื่อนมึงต้องตายตรงนี้เอาของมาให้กู ทางกลับอยู่ไหนวะข้างบนฮะ
ขึ้นขึ้นขึ้นเลี้ยวข้างหลังถอยหลังถอยหลัง ไปทางเอาไปทางนี่ทาง base เดิมก่อน
อืมฮะ
โอเคกลับทางเดิมนะไป
อืม ยังไงต่อ อืมนี่ป่าวะ
คือ
ไม่ใช่ไอ้สัสไหนวะมึงมึง
คือมึงเหมืองเหมืองใหม่มันอยู่ไอ้ทางไอ้นั่นเว้ยทาง base ด้านบน ทาง base ชั้นบน ใช่
อะไรคือทางเบสชั้นบนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงพูดกับกูให้รู้เรื่องก่อน
ทอง ไอ้ที่ spawn base อะไอ้ข้างบนอะ
อ่ะกูขึ้นมานะ
เออ
กูขุดไปทางนี้ก็ได้ตรงๆเข้าไปเลย
ขวาเต็มกำลัง ไอ้ซ้ายดิ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับผมสกิททีวีสวัสดีครับสกิททีวี
โหลครับ ครับ
พี่พี่เล่นหายไปไหนแล้ววะ
ไป
พี่ซีอะครับ
ที่สี่หายแล้วนี่ตรงตรงไปทางที่คุณขุดอะเออทางนั้นแหละ
อ่า
อ๋อ พี่ซีโร่นี่ไปไหนไม่รู้ครับอยู่ดีๆก็หลุดไป
อ๋ออันอันนี้เล่นกันเฉยๆหรือว่าถ่ายกันอยู่
อัดครับ
อัดครับ
อ๋องั้นเงียบละเงียบละ
ไม่เป็นไรครับพูดได้ครับเรามีสกิททีวีก็มาคุยด้วย
เนี่ย เหมืองใหม่ เนี่ยมี diamond เม็ดหนึ่ง
นึกว่าจะเป็นพวกแบบ
สองเม็ด
มันเสียงรบกวนอะไรอย่างเงี้ยมีมารยาทอ่ะเพื่อนถ่ายคลิปอยู่อ่ะเออ
อ๋อ ไม่คนดีเหลือเกิน
โอเคเงียบละ คนดีคนเดียวของสังคมโลก
อ๋อแบบเล่นเล่น Minecraft นี่ไม่ไม่ไม่ฆ่าไม่ฆ่าไม่ฆ่าสัตว์ด้วยไง
สังคมโลกไง เออกินพืชผัก
เออ ศีลห้าศีลห้า
มังสวิรัติ
สิบห้า
กินแอปเปิลอย่างเดียวไม่กิน
เฮ้ยเขาบอกให้กินไข่ได้ก็ไข่มาทำเค้กกิน
กินข้าวกินไข่กินแอปเปิลได้แต่ห้ามฆ่าสัตว์เคยเล่นเวลาไม
ใช่
มันกินได้ไหมในไข่
ครับเป็นไง
ห้ามกินสิ่งที่
เนี่ยในแอปในใน ในนี่มันกินไข่ได้ไหม
เป็นเนื้อสัตว์
ฆ่าสัตว์ตกนรกนะเว้ย
เอออย่าฆ่านะเว้ย
ไปเคเคไปแล้วไป
ไปไหนอะ ไม่น่าเลยสกิททีวี อาร์ ไอ พี แล้วตายหาไปแล้ว
ระวังนะไม่ห้าวนะระวัง
ไม่ห้าวแต่มันกัดนะนะ เนี่ยมันได้สมุดโอ้โห
ภูมิไม่เหมืองดี
มันโชคดีมากกว่าเดี๋ยวก็เหมืองดี
ไปทำอะไรรอดีวะ
นี่เกม
ไป
ไม่มึงรอก่อนมันไม่จบ
ไป ไปขับรอเดี๋ยว
เฮ้ยนี่เหมืองมันมีเหมืองต่อยเหรอเนี่ย
ฮะใช่ต่อเป็นล้านเลย
อ๋ออันนี้กูลงมาแล้วไปโถ
เออ เลวีติดกันสองที่เลย
มาเอากระบองไล่
เนี่ยตรงไปข้างหน้ามี diamond อยู่อะ สองเม็ดเท่าที่เห็นสองเม็ด
อันหนึ่งกูอยากได้
ไปแล้วนะแค่นี้แหละ ไปขับแล้ว
เลิกเลิกเหรอเลิกแล้วเหรอ อ๋อมันดูให้แค่นี้แต่เล่นอยู่ยังอยู่ใน
เปล่าไปขับ
ที เอส อยู่
ได้
อ่า
น่าจะอยู่ถึง โอ้ใกล้ไปแล้วอย่าห้าทุ่มก็ไปแล้ว
คือ นี่กี่โมง
นี่ สี่ทุ่มห้าห้า
โอ้โหไม่เห็นต้องรีบเลยอีกห้าอุ้ย ห้านาที เดี๋ยวมาค่อยมาเอายาได้ไหมที่ปรุงไว้ฝากไว้ก่อนนะครับผมไปเอา เพลชด้านบนก่อน
ครับขอขอให้หายนะครับผม เข้าเดทแม็กก่อน
เพลช กูไม่ตายง่ายหรอกเว้ย ฟันไม่เข้า
ดูแล้ว เนี่ย challenge เลยเอาขวานขวานเพชรไปฆ่า
เฮ้ยโอ้โหกระตุกเวน ทำไว้นั่นนะบัคคาชาเลนอะไรนะ ที่ไมโดซ่าทำอะนะ ไอ้บัคคาชาเลนอะไรที่ใส่ชุดเรนโบว์ ใช่ไหม
เออ
ใช้ขวานเพชรอันเดียว
เออ What the fuck แม่งว้ามาตีเลยโคตรโหด
มันเป็นเนิร์ดเหรอ
อันนั้นบิงใจเย็น
<laughs> บิงมาตีเลยล่ะ มันจะเถื่อนมันแล้วเนี่ย killer ตัวใหม่ชื่อหรือว่า
ไม่ธรรมดา
killer ตัวใหม่ชื่ออะไร
คือ
มันจะถือหรือว่ามันจะถืออะไรมา
คืออะไรวะ
ถือตะหลิวมา
ทำผัดข้าว
อืม skill มันก็คือชงเชงชงเชง
นั่นแหละสุดยอด
Dead by Daylight ฆาตกรตัวใหม่ ใช่ไหมใช่ไหมนี่เรา spoil เลยนะ ยังไม่มียัง
สำหรับคนที่อยากเล่นก็แอดทีมมาได้ครับ
ยังไม่มีใครรู้ยังไม่มีใครรู้จริงๆนะเรื่องนี้
เราบอกก่อนทุก บอกก่อนคนสร้างเราบอก
บอกก่อนคนสร้างอีกคิดดู
ไม่ธรรมดาแล้ว
ไม่ธรรมดาเลยพิเศษใส่ใครเลย
ห้าบาทพอไม่แพง
อืมห้าบาทมันมันถูกจัง
ก็มันไม่แพงอะ
ไม่แพงอืมมันมันมันแล้วมันก็ไม่ถูกด้วยใช่ไหม
โอเค
เอาไปไว้หลังบ้านด้วยนะ
โอเคจ้า
อืมเอาไปหลังบ้านด้วยนะโอเคปะ เควิน
เฮ้ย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 ชุด protect หนึ่งอยู่เลยดาบยังไม่ enchant เลยเอ้า
วินวินวิน
ชิบหายแล้ว ฮะ
เอาไปไว้หลังบ้านด้วยนะโอเคปะน้องบอกอะ
เออเออรู้แล้วรู้แล้ว แป๊บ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 ตีของก่อนตีของก่อน
วินน้องบอกให้ไปหลังบ้านไปดิวินโออะไรเนี่ย
เออรู้แล้วใจเย็นแป๊บนึงแป๊บนึง protect โอเค
วินน้องบอกให้ไปหลังบ้านเร็วๆดิโอ้ยอะไรเนี่ย ขึ้น
ไปขับมันวับไวยังวะ
ไฟขับคืออะไรวะ
แฟนคลับอะ เอฟ ซีอะอยู่เนาะ
อ๋อเอฟ ซี รู้จักรู้จัก
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
วุบหมดพอดีในวันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาย
แอปเปิลทองสิบสามลูกน่าจะพอกิน
บอกแล้วไม่พอ
สกิททีวีอยู่ปะวะ สกิททีวีครับ เหมือนสกิททีวีเราจะไม่อยู่
เขาไม่ยุ่งด้วย
สกิททีวี
เขาบอกอิ่ว
L ไม่เจอเหมือง ไม่เจอข้างบนสักทีเนี่ย จะไปเอาแยงมุมทำ fishing rod เนี่ย yes ในที่สุดก็ถึงแล้วด้านบน เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับด้านบนนี้ ดับ
พวกใช้เมาส์อะไรวะ
เมาส์เมาส์เล่นคอมนี่แหละ
ดูละ
แล้วว่าเมาส์อะไรอยากรู้ป่ะ
ดีนะไม่ใช่เมาส์หนู
เมาส์หนูที่เป็นทอมแอนเจอรี่
หามุกนี้นี่นอนเลยอะ ทอมแอนเจอรี่
อืม ไม่เอาแล้ว จะคราฟนี่มาทำไมมา
ไปขับเสิร์ชเกมไม่เจอ เฮ้ย
กูขึ้นมาทำอะไรวะ
ได้ละ
อ๋อ กูขึ้นมาหาแกะไอ้ห่ากูนึกถึงก็ขึ้นมาทำอะไรวะ ภาษานี้ยังไม่มีคนสื่อสารรู้เรื่อง
หาแกะ แล้วแกะยัง
ฮะ
แกะยัง
หาแกะอยู่ แกะยังอะไรเลย หาแกะ
หาแกะอยู่ฮะหาของที่เอาแกะไม่เจอ
เออ แกะไม่เจอ มึงเล่นที่อะไรเนี่ย
เก็บไว้ไหนล่ะบอกแล้วเก็บดีๆ จะได้ไม่มานั่งหาแกะ
ฮะ สรุปต้องเก็บของแล้วเก็บดีๆมึงพูดดิ
เออเก็บดีๆเก็บของก็เก็บเถอะไม่มีใครว่าหรอก
โอ้โห ไอพีนี่ drop แบบไม่หมดไม่หมดอะ
ให้อภัยแล้ว
พูดเลยไอพีนี่ drop มาก พอตัด dark oak เนี่ยแม่ง
บอกเลยอัพคอมเยอะๆโอ้ย Dark Oak กระจอกบอกเลยไม่สะทบ
โคตรมัน หนาวอะ ใคร แก
Dark Oak เนี่ยไม่สะทบเจอ Enderman เข้าไปเงิบ
อันนี้มันยิงคอมเลย
พี่แกโหดจริง
โหดจริงไม่ติงนาง
แล้วแต่เลย โหดจริงเรื่องปิ้งย่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูยังเอาแกะมันยังหาแกะไม่เจอเลย
เออไม่ต้องแกะแล้ว พอถึงขาดแล้ว
โอ้ยฮะ เดี๋ยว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  What do you mean
What do you mean?
ยังไม่มีแกะเลย ตื้อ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 
เออวันวันเราได้จะแกะอยู่ได้ ผมไม่ต้องแกะแล้ว
ไปฟังเพลงนี้ป่ะ
ตื้อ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 
แกะฝั่งนู้นเจอแล้ว
ตริงตริงตริงไม่เห็นมีอะไรสติง
ตอนนี้กินแล้วเนี่ยสติงอ่ะไอ้สเต็งอ่ะกินแล้วเนี่ย
ติงสแตงสตัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งลาพิษไม่ได้ต้อง enchant อีก สมุดนี่ทิ้งได้หนังนี่ทิ้งได้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมุดยังทิ้งไม่ได้ ส่วนหนังอันนี้ทิ้งได้ยังงงว่ายังทิ้งไม่ได้ต้องเก็บไว้
What the
สวัสดีผมแบกิว
เออผมรู้
ผมโลกคุณ คุณชื่อบิวแก
ใช่ผมก็คือแบกิว แล้วผมจะขึ้นไง
ผมจะขึ้นไงก็
ไม่นะ
มันก็ขึ้นอยู่แล้วไหมผม มันก็ขึ้นตามธรรมชาตินะ เวลามันตัดผม
อย่าให้คุณอย่าให้ผมขึ้นนะ
เดือนหนึ่งก็ผมก็ขึ้นแล้วนะ
ไม่ได้อะ คือคือขุดบล็อก เฮ้ยขุดบล็อก drop อยู่
อืม power สาม เวลห้าครับผม เราจะต้องมีเวลห้า แต่เราไม่มีเวลห้า ทำยังไงให้มันมี
เอ้าจะขึ้นยังไม่ทันขึ้นเลยแม่งว้าไปละ
ต้องการเวลห้าว่ะวิน เอาไงดีวะ
อ่ะ
ขาดเวลอยู่สาม นี่ไงทาน โห เยี่ยม ทรัพยากรที่ธรรมชาติมาก เราจะทำให้ทำให้ภาวะโลกร้อน เราขุดถ่าน เป็นคนขยันขุดถ่านทุกวันหาขันรอบบ้าน
โอ้ แลกกันคิวอ่ะ
ตาคู่อ่ะ
เออตายคู่ได้ไงก็ไม่รู้
สวนสวนทางไหนเนี่ย ทางนี้สวนสวนโอ้โห เรานี่แบบของอย่างฟู แอปเปิลสิบสองลูก สเต็ง สปีด โปรเทค เอ้ย ดาบชาร์ปสาม ธนูพาวเวอร์สาม พันหนึ่ง แล้วหนังเหมือนจะมา
ท้าย นักเกมท้ายไปนอนละ
ชอเลม โอเคกิน โบสแปมอะ โบสแปมเหรอเฮ้ย
โอสแปมไม่แบนเหรอ
เฮ้ยแม่งโบสแปมแล้วก็ตีว่าแต่ฟาดมันมีทีมมาแล้ว มึงสู้ๆนะเพื่อน ไปละ เจอกัน
สแปมเมอร์
เจอกันเพื่อนเลย เพื่อนเดี๋ยวกดตัวนี้ให้เพื่อน มันหนีไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งครับ มันมีดอกไฟแน่ครับเป็นไง มันเอากูแน่ครับ มันเอากูแน่ครับอย่างงี้ มันเอากูแน่ครับ กูแน่ครับ
นี่ชนะอยู่แล้วระดับอโลนไม่เด็ไอคานเด็ เปลี่ยนชื่อแล้ว
Who is I lo ไอ alone
I don't know I know I I can What the block hit เฮ้ยบล็อกฮิตมันตีคอมโบได้เหรอวะ
เดี๋ยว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 
งงเลยตะกี้แม่งตี block hit แบบเดินเข้ามาแล้ว block hit block hit block hit What
อือหือ
เกมหนึ่งแล้วค่อยไปนอน
ตอนนี้เราต้อง สีม่วงเราเกือบเก็บได้
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ผม
อ๋อ
สกิททีวีได้เข้ามาใน talk เลยอะ
สวัสดีครับผมน้องพีแล้วนะใน
ลงพีก็มาโอ้โหไม่น่าเลย
Metal Survivor intro เริ่มได้
เหมือนอยู่ เหมือนอยู่อ่ะ
อยู่กับใครครับ
เอาเรื่อง
เอาแล้วครับอยู่ในเกมสกิททีวี
โอ้โหสกิททีวีก็มา
โอ้โห
แคตเตอร์เอาไว้หมดเลย
เอาเรื่อง
เอาแล้วอยู่ในเมโตสองศูนย์สามสามให้กับ
โคตรจะ โคตรจะเหมือนนะพูดเลย
พี่เอกเกอร์
ฮะแล้วก็ก็มา
คุณครูเสียงคุณครูได้ปะ
คุณล่อให้หมดเลย
เฮ้ย เหมือนว่ะ
เสียงคุณครูได้ไหม
เหมือนไงก็บอกแล้วเหมือน
เหมือนหมดเลยอะ
คุณครูคุณครู
ก็เหมือนหมดไง
คนที่เป็นเกย์
เฮ้ย
คือเวลาผมเล่นเกมพวกที่มันมีไมค์มีระบบไมค์ใช่ไหมผมชอบแบบเกรียนเสียงเล่นอ่ะเพราะมันชอบฆ่าผมไงไม่รู้เป็นเหี้ยชอบฆ่าผมกันผมก็เฮ้ยผมอ่าเป็นจุดๆๆก็ว่าไปแล้วมันก็ให้
อ๋อ
item พอให้ปุ๊บกูฆ่าทิ้งเลย
<laughs>
อ่ะปิดไมค์ต่อละให้น้องเล่นไมค์ครับ
มันจะจบแล้วจะจบแล้วพูดได้เลย
กูต้องการเล่นไหม
โอเค
พูดเนี่ยพูดพูดพูด
ครับ
ได้ได้ได้
ตอนท้ายเนี่ยหล่อเลยเสียงนี่แบบลงเพมาเอง
กับมึง
เออเออเสียงลุงพีอะ
สกิททีวีก็มาเอง
ปัญญาอ่อน
โดดปุ๊บ
เออ
ถ้ามึงไม่เล่นกูบังคับมึง
ทำไมมึงจะทำไม
ไม่ค่อยเน็ตเลยฟองเก อัพโหลดแป๊บนึง
มันหนึ่งจุดห้า
น้องฟราย
แอนแอน เล่น ใส่แม่ง
หนึ่ง
เงอะเงอะ ไอ้เหี้ยสะกิด
สวัสดีผมสกิททีวี
สกิดซีดี
สกิทซีดี
โอ้ยครับ
กิดเอ็กซ์ดี
ใครวะ
หมีหมี เอ็กซ์ ดี อะไรวะ
มีหัวเงิน เล่นหัวดำ
เฮ้ยเมื่อกี้ render คลิปคลิปกูหายไปไหนวะ
กอดูแล้ว
เนี่ยบอกแล้วภูมิเขาเถื่อนไม่ธรรมดาคนนี้
ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผม
นะครับผมคนนี้เขาไม่ธรรมดา
สี่คิวแล้วตอนนี้เหลือหนึ่งทีมกับอีกหนึ่งคน
มาแนวโหด ตึงๆโป๊ะเลยครับท่านผู้ชม
อ๋อนี่แกผมอย่าลืมไปกด sub ช่องสกิททีวีนะไม่ใช่
ครับอย่าลืมไปกด sub ช่อง
ตึงตึง
วี วิน Caster ที วี ด้วยครับ
อย่าไปกดครับผม ตายครับเพราะ Enderman ไปหาเรื่องไงครับ
ครับ ครบห้าร้อย sub เดี๋ยวมีอีเวนต์แจก TrueMoney ครับ
อ่ะอย่าลืมกดซับช่อง The Mix ด้วยฮะ
นั่นใช่ผมโอ้โหกดเลยครับแหม
เปิด หลอกหลอก
อีกสามทีมันจะ end map แล้วครับมึงยังไม่หยุดมึงยังอยู่ไหนกันนะครับ ศูนย์ศูนย์อยู่นี่ครับมึงอยู่ไหนกันครับ อีกสามนาทีมันจะจบ map แล้วครับมึงอยู่ไหนกันครับ แม่งจะจบ map ไปอีกสามนาทีครึ่ง
ได้พีซ
อืม
รอเล่น
ยาก็มาไง เฮ้ยมาแล้วครับสกิททีวีสีชมพู โซโล่อย่างนี้
ฟุ้งฟิ้งเลยสกิททีวีสีชมพู ดาบชาร์ปสอง
โอ้ย เจ็บพูดเลยว่าเจ็บ
เป็นสองว่ะ ห้าเวล โอ้พอดีเป๊ะ ไฮโปรเทคสาม
พูดเลยว่าเจ็บมาก
มันจุกอะมันจุก
ผมจะฆ่าทีมสองได้ไหมเนี่ย นี่เป็น ที เอ็น ที อ่ะเอา ที เอ็น ที มาหน่อยได้ปะเออ thank you ถามว่า ที เอ็น ที มาทำไมอ่ะทำมาฆ่าตอนที่แบบ จังหวะเราแบบเสียเปรียบใช้ ที เอ็น ที ช่วยอย่างเงี้ย นี่วางกลางจุด ที เอ็น ที เหมือนจะไม่มี healing ทีมนี้มีไหม นั่งเล่นเป็นเหมือนทีม ต้อง back ครับ back ครับผมจังหวะนี้สกิททีวีต้องไปแล้วอันเนี้ย อ๋อมันขำมันขำ
ไอ้เหี้ยดูขำ
ขำยิ่งกว่าสกิททีวี
What the พูดอะไรวะ
สัส
ไอ้เหี้ยมินเนี่ยนมึงมินเนี่ยนบุกบ้านเปล่าวะ
เนี่ยบุกบ้าน
เออไอ้บู
เอ้ย
ใจเย็นนะเว้ย
มินเนี่ยนบุกบ้าน What the fuck
นี่ตะลุยบ้าน อยู่กับรายการมิเนียนพาเพลิน
เอาแล้วไงสี
เอาแล้วไงกางเกงโปรเทคสาม เดาบชาร์ปสาม
ไม่รู้งาน มันเล่นเป็นอ่ะ
เทคสอง
โอเคเจ็บหนึ่ง
ไฟด้วยอ่ะ
โอเค
โปรเทคสาม
สกิททีวี กอเดม เจ็ดคิว damage สองร้อยเก้าครับผม
ครับตบมือครับ
โอเค จี จี เจอใน episode ที่ห้านี้ครับผม
Die
บ๊ายบาย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ